สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการใช้นิ้วมือขวาในการ โซโล่กับสเกลหรือว่าการฝึกใช้ประโยคหรือว่าการสร้าง lick ด้วยนิ้วมือขวานะครับ picado เนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยที่ที่เขาจะสอนกันส่วนใหญ่ที่ผมดูใน YouTube อะไรพวกนี้นะครับจาก ต้นตำรับ มันจะเป็นเรื่องของการเล่น speed มากกว่านะครับโอเคช้าๆเราก็เรียกว่า picado ได้เหมือนกันแต่เรื่องช้าๆเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับการโซโล่ช้าๆมันก็ง่ายๆนะครับสมมุติเป็นอย่างนี้ นะ อ่า ช้าๆนะครับถ้าเราเรื่องช้าๆมันไม่ไม่ค่อยยากนะครับทีนี้การฝึกเร็วก็เหมือนกันการฝึกเร็วมันก็ต้องอาศัยไปจากการฝึกไปช้าๆก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวอย่างกันนะครับว่าในการใช้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับลักษณะประมาณนี้สมมติเราเล่นคีย์ E minor ใช่ไหมครับโอเคสเกล E minor คือตรงนี้ โอเค ผมลดเสียงลงมาครึ่งเสียงนะครับก็เลยใช้กระโป้ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ จะพูดถึงว่าลักษณะวิธีการฝึกนำไปใช้ จากง่ายๆแบบนี้นะครับ มีกี่โน้ตเลยสี่โน้ตนะฮะในก่อนที่จะลงในจังหวะตกก็คือ ปั๊ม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 ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ๋อถ้าจะนับเป็นเอ่อเป็นโน้ตก็ลักษณะ และและและหนึ่ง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 จะเป็นกระเบ็ดสามชั้นครับทีนี้เราเวลาเราสร้างเล่นในคีย์ E minor อันนี้ เห็นไหมแค่นี้ก็ได้แล้ว อ่า อ่าหรือแบบนี้ อ่าแค่นี้นะครับแล้วทีนี้สายที่สองก็ อันนี้ อ่า ถ้าช้าลงก็ เห็นไหม อ่าเราฝึกง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ เอาใหม่ เห็นไหม อ่าแล้วก็ไล่กลับมาแบบนี้ก็ได้ เอาใหม่ อ่าแล้วก็ โอเค ลักษณะนี้อีกทีหนึ่ง เอาจากสายที่หนึ่งนะครับอันนี้ อ่าสักสองครั้งก็ได้แบบนี้ พอเร็วขึ้นก็ อ่าทีนี้ก็ ตัดไปอ่าถัดไป นะ อ่าทีนี้ก็ เวียนกลับ อ่าแล้วก็อันนี้ อ่าอันนี้เรายังไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรมากนะครับคิดว่าในการใช้เทคนิคที่จะโซโล่แบบนี้จะโซโล่ยังไงนะครับเรื่องจังหวะเรื่อง timing อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเราฝึกเทคนิคนี้ให้ได้ก่อนนะครับโอเค เห็นนะ อ่าโอเคช้าๆอีกทีนึง อ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะไปแบ่งย่อยได้นะครับเราไม่ต้องเล่นทั้งหมดนี้ก็ได้ เราแค่เอาตัวใดตัวหนึ่งสมมติเราใช้แค่นี้ เห็นไหม ลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับทีนี้อันอันถัดไป สายถัดไปอันนี้ อ่าประมาณนี้ ช้าๆก็ อ่าเอาจากนี้ก่อน อ่า แล้วก็วกกลับมา อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สายถัดไป สายที่สามก็ อันนี้เราจะเริ่มจากจะไล่ แบบนี้ก็ได้ หรือจะเริ่มจากนี้ก็ได้ โอเคแต่ผมจะเริ่มจากนี้นะครับ นะ หรือเราจะเล่นแบบนี้ครั้งเดียวก็ได้ แค่เที่ยวเดียวแล้วก็ แบบนี้ก็ได้ อ่าโอเค ทีนี้เรามาใช้สองโน้ตแบบนี้ อ่าไม่ใช่เรามาเรามาเล่นในลักษณะซ้ำกันสองครั้งแบบนี้ อ่า นะ โอเค โอเค โอเคสายถัดไป เราจะเริ่มจากจังหวะเราจะเริ่มเล่นโน้ตตัวแรกด้วยจังหวะยกนะครับ อย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเราก็ขึ้นเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ทีนี้อันถัดไป บนอันนี้ โอเคถัดไปสายนี้ ในเรื่องของการเล่นในการวางนิ้วนะครับ เราเมื่อกี้ลืมบอกไปแต่เราสามารถจะใช้คู่นี้ก็ได้ แล้วก็แบบนี้ อ่า หรือจะใช้แค่นิ้วนี้ก็ได้ โอเค ทีนี้เรามาเมื่อกี้เรามาถึงสายที่หกนะครับอันนี้ อ่า โอเคอันถัดไปอันนี้ อ่าช้าๆนะ โอเคก็ลองไปไปฝึกดูให้ให้ให้มือเราคุ้นเคยนะครับอ่ามันจะมีอีกอีกอีกหลายหลาย หลายๆแบบที่เราจะจะสามารถที่จะฝึกแบบอ่าปลีกย่อยไปได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราใช้ลักษณะสามโน้ตแบบนี้ เห็นนะ อ่า ซึ่งในลักษณะนี้ก่อนที่เราจะมาใช้ตัวโน้ตแบบนี้ เราสามารถฝึกได้แค่มือขวาก่อนก็ได้ลักษณะแบบนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามลักษณะนี้นะครับหนึ่งสองสาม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  เวลาเล่นลักษณะโน้ตสามตัวแบบนี้ นิ้วมันจะสลับกันเริ่มอันแรกเราจะสลับจากนิ้วชี้ก่อน เห็นนะ อ่าทีนี้พอพอครั้งที่สองเราก็ เริ่มด้วยนิ้วนิ้วกลาง อ่า เราสามารถที่จะฝึกแบบนี้ได้คือ หนึ่ง สอง สามอ่าแล้วก็เริ่มด้วยนิ้วกลางหนึ่ง สอง สามแล้วสลับมาเริ่มด้วยนิ้วชี้หนึ่ง สอง สามแล้วสลับมาเริ่มด้วยนิ้วกลางหนึ่ง สอง สามก็เล่นอย่างนี้วนไปเรื่อยนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามจนเราโอเคกับ นิ้วเราถึงคุ้นเคยเราก็เพิ่มความเร็วขึ้นได้ก็ อ่าพอเราเล่นจริงๆก็พอเราใส่ตัวโน้ตก็ไปเข้าไปก็นะ โอเคประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าคิดว่าเราเล่นได้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ก็เหมือนกันเวลาที่เราจะเล่นเป็น ที่จะเพิ่มเป็นสี่โน้ตสี่โน้ตก็ลักษณะนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าจะใส่โน้ตอะไรไปก็ได้นะครับให้มันครบสี่ อ่าลักษณะนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแบบนี้ก็ได้ นะแต่ก่อนที่เราจะไปใส่โน้ตตรงเนี้ย เราต้องจำให้ได้ว่าการใช้เคล็ดลับในการที่จะโซโล่เลยแบบนี้ เราต้องฝึกมือเปล่าแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับกี่โน้ตก็ไม่ว่าถ้าเราจะเล่นสองโน้ตก็ อ่าสามก็ อ่าโอเค ทีนี้ในการฝึกนิ้วนะครับแถมมาอีกนิดนึงก็คือในการที่เราจะฝึกนิ้วเราที่จะให้เราเริ่มจากนิ้วใดนิ้วหนึ่งให้ได้ตลอดตามที่เราสั่งเราสามารถเล่นแบบนี้ได้นะ อ่าแล้วก็มาเริ่มด้วยนิ้วนิ้วนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง อ่าสลับด้วยนิ้วชี้ อ่าสลับมาเริ่มด้วยนิ้วกลาง อ่าเริ่มด้วยนิ้วชี้ ก็สลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับ อ่า มันจะทำให้เวลาเราเริ่มไม่ว่าจะด้วยนิ้วใดนิ้วหนึ่งมันจะง่ายขึ้นนะครับ โอเค พอเราเข้าใจตรงนี้ได้นะครับมือเราก็จะโอเคจะง่ายขึ้นทีนี้ในการที่จะสร้างลิคที่จะเล่นกี่โน้ตกี่ตัวโน้ตก็ไม่ว่านะครับก็แล้วแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้า โน้ตเดียวก็ โน้ตเดียวไม่มีปัญหานะครับพอสองโน้ตก็เห็นนะ หรือจะวอร์มเล่นสลับแบบเล่นไปแบบนี้ ตลอดก็ได้ อ่าโอเคแต่สำหรับที่จะเริ่มนิ้วไหนก่อนเนี่ย อันนี้เป็นการทำให้นิ้วเรา คุ้นกับการโซโล่ที่จะเริ่มนิ้วใดก็ได้นะครับโอเคทีนี้ถ้าเป็นสามตัวโน้ตก็อย่างที่บอกไปเห็นนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เราต้องให้ได้กับสายเปล่าก่อนนะครับ โอเคประมาณนั้นนะครับถ้าสี่ตัวโน้ตหมายถึงว่าอีกทีนึงก่อนจะไปตรงนู้นสามตัวโน้ตแล้วใช่ไหมเรารู้ว่า อย่างนี้เราก็ใส่ใส่สเกลเข้าไป โอเค ทีนี้ ถ้าเป็นสี่ สี่ก็ หนึ่งสองสามสี่ หรือจะหนึ่งสองสามสี่ อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ ประเด็นหลักก็คือ ถ้าเราวอร์มด้วยนิ้วมือขวาก่อนเนี่ย ไม่ว่าเราจะเล่นกี่โน้ตมันจะง่ายขึ้นนะครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ อ่าหนึ่งสอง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 สามหนึ่งสอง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 สาม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่พอเป็นห้าก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า สลับกันวอร์มแบบสลับกันเริ่มจากนิ้วชี้ก่อนแล้วก็ไปเริ่มด้วยนิ้วกลางสลับกันไปสลับกันมาหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า พอเราใส่โน้ตเข้าไปก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า ลักษณะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวจะยังวนเวียนอยู่ในเรื่องนี้ก่อนในเรื่องนิ้วก่อนนะครับเราต้องให้นิ้วเราเนี่ยมัน เอ่อเคยชินก่อนว่าเราจะเอาไปใช้งานยังไงบ้างนะครับเราแค่รู้ว่าใช้นิ้วแบบนี้ มันก็ยังไม่ค่อยพอนะครับ เพราะว่ามันเคล็ดลับในการโซโล่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันต้องมีการวอร์มนิ้วมือขวาด้วยสายเปล่าให้เราให้เรารู้แน่ชัดก่อนว่าถ้าเราเล่นสามโน้ตเราจะวอร์มนิ้วยังไงสี่โน้ตเราจะเล่นยังไงแล้วพอเราวอร์มสายเปล่าได้เราก็ไปใส่ตัวโน้ตเข้าได้นะครับ โอเคทีนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามันจะเป็น ตัวโน้ตที่จะใช้เป็น กระเบ็ดเข้ามาให้ฝึกอะไรกันนะครับอย่างเช่นมันจะไปลักษณะปั๊ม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 น่าลักษณะประมาณนี้นะครับหนึ่ง ถ้าเป็นโน้ตในเขาเรียกกันในทางดนตรีเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเป็นโน้ตกระเบ็ดนะครับกี่ชั้นเอ่ย ปั๊ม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 หนึ่งแล่แล่แล่สองแล่แล่แล่สามแล่แล่แล่สี่แล่แล่แล่หนึ่งแล่แล่แล่สองแล่แล่แล่สามแล่แล่แล่สี่แล่แล่แล่หนึ่งโอเคน่าจะเป็นกระเบ็ดสามชั้น <laughs> โอเคแล้วเจอกันครับ